รีวิวปืนฉีดน้ำไฟฟ้า น้ำกับไฟฟ้ามันอยู่ด้วยกันได้ไงไปดูกัน เริ่มตั้งแต่แกะกล่องกันเลยนะ หน้ากล่องเขียนไว้เลยมีระบบดูดน้ำอัตโนมัติด้วย อุปกรณ์ในกล่องทั้งหมดก็มีเจ้าปืนฉีดน้ำแบตเตอรี่ ไขควง แล้วก็อะแดปเตอร์ชาร์จแบตเตอรี่ หน้าตาดูแข็งแรงสวยงามมาก ภายนอกดูไม่มีกลไกอะไรเลย จุดเดียวที่ขยับได้ก็คือไกปืนที่กดยิงน้ำออกไป ก่อนจะไปเล่นก็ต้องใส่แบตเตอรี่ประกอบให้เรียบร้อย ต่อไปก็เข้าสู่ขั้นตอนการเติมน้ำไม่ต้องทำอะไรเลย แค่จุ่มปากกระบอกลงไปแบบนี้ ใช้เวลา 10 วินาทีน้ำก็เต็มแล้ว เติม 1 ครั้งยิงได้ถึง 200 นัด ระยะที่ทำได้ 3-7 เมตร ที่ยิงได้ไม่ไกลเพราะว่าเขาทำแรงดันมาเพื่อความปลอดภัย ยิงใกล้ขนาดนี้ยังไม่รู้สึกเจ็บเลย สงกรานต์นี้ไม่ต้องปั๊มให้เมื่อยแขนอีกต่อไป แค่จุ่ม ยิง จุ่ม ยิง และจุ่มแล้วก็ยิง แต่สงกรานต์ยังไม่มาเราก็หาอะไรเล่นไปก่อน นี่เลยทำ DIY เป้าบิน ใช้ซ้อมยิงกันไปก่อนรอสงกรานต์เล่นไปเล่นมามันก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย สั่งตอนนี้สนุกตอนนี้จิ้มตะกร้าเลยไม่ต้องรอสงกรานต์